ข้าวกินน้ำกันนี่แหละครับ เชิญ เชิญครับพี่ครับ นะ ยินดีต้อนรับครับ ตามสบายครับ ผมเอากระติกน้ำมาให้ เอาขี่รถกระบะมา คันดำ เอาเลยพี่คนนึงครับ
เอามีกินนมพร้อมกัน
ทาง
เซลล์ เซลล์
หนองแปน เป็นเซลล์นี่ฮะ อยู่
เซลล์ เซลล์ขายหยัง
ทำงานศรีบุญเรือง ศรีบุญเรืองขายอะไรรถ งานบ่ถือว่า
แม่น แม่น ขายโลงนำ ขายโลงนำ
ครับ นอนอยู่ <laughs> เออ
ขายโลงนำ บอกว่าแน่ว่า ถ้าผู้ใดอยากต้องการโลงก็ติดต่อหาศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ได้เด้อ
เออ ผู้ใดอยากต้องการหีบศพก็ขายหีบศพมาอยู่จังหวัดนครพนมหมดอะ เพิ่นว่า
เออ
จริงมันก็เปิดขายอะไหล่รถ อะไรรถยนต์เหรออยู่
อะไหล่รถยนต์ อะไหล่รถยนต์
แม่นบ่
แม่น
ครับ เออ
อ้ายมันเต็ม
ฮะ
เต็มแล้ว
เออ
บรรยากาศครับ
คือเก่าอยู่ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่า
ทุ่งไฮ่นาเฮาคือเก่าแหละ
เออ
เอาเลยพี่ เดี๋ยวเอาถ้วยเอาซ้ำมาให้ครับ
ครับ
โอ้โห มาตรฐานว่าใส่กล้องเลยวะ ฮะ มาตรฐานเลยใส่กล้องแล้วก็ดึงออกจากไอ้คอมเลยติ ว้าด บ่ไหวเอาค่อย ถ้าจักจะได้สิมาถ่ายคลิป จักได้สิมา
ตัดต่อ
ตัดต่อใส่คอมอีก บ่มีเวลาปานนั้นดอก นะ มา ถ้าเอฟซีกินตำปลา เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังของนายอั๋น ภูท่าแร่ คนดังเมืองกาฬสินธุ์นะครับ นี่กำลังจะจัดเตรียมอุปกรณ์ทำคลิป นี่ อุปกรณ์ทำคลิปก็จะมีอย่างแน่นี่ ฮะ
มีขาตั้งกล้อง มีอย่างนี้แหละ
โอ้
นี่ประมาณนี้
มันหลวงเนาะ มันแพง
เราต้องกินนม ต้องกินนมรองก่อน ว่ามันสิแสบท้องบ่
แม่ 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 เล่ากินเบิดก้อนเลยนี่
โอ้ อันนี้อุปกรณ์
ติดต่อตัวห้อง เอาเล่นน้ำด้วยบัดนี้
เบื้องหลัง เอาอย่างมาตั้งนี่
เอาเดี๋ยวติ๊กน้ำ
เอาติ๊กน้ำบ่ ติ๊กน้ำนี่บ่
ตั้ง
แนวตั้ง แนวตั้งอันไหน โอ้ กระติกน้ำนี่บ่
แต่ต้องมานั่งปูสาดได้ก็ได้ บ่เป็นหยัง
บ่ มันสิเห็นบ่
บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง
บ่ เอ้า
สาดก็ได้ เพราะว่ามันตั้งกล้องได้ไกล มันก็เห็น
โอ้ มาตรฐานนะวะ ยูทูบเบอร์ คนเบิ่งหลายเลยเนาะ
ครับ
คนเบิ่งหลายอยู่เด้ในยูทูบ
ติดตามอยู่เป็นแสน
ฮะ คนกดไลค์กับคนคอมเมนต์น่ะซ้ำๆกันน่ะ
คนด่า คนด่าหลายกว่า
เออ ด่า ทั้งด่าทั้งดี อ้ายทั้งมัก คนด่านะ เพราะว่าเขาก็ซ้ำสนับสนุนเฮาเด้ ซ้ำสนับสนุนแม่นบ่ อ้ายอัน ซ้ำสนับสนุนเฮาเด้ คนด่าก็ได้ สนับสนุน เพราะว่าเขาก็ได้เบิ่งคลิปเฮาอยู่
ครับ โอ้ มีตำปลามาสู่กินมื้อนี้ เพิ่นบอกเพิ่นเอาไปซื้อในบ้านนะครับ <laughs> เพิ่นขี่รถไปซื้อในบ้านผมหั่นครับ เพิ่นบอกร้านเพิ่นครับ ครับ ซ้ำนี่แหละพี่ เฮียนผมก็เลย ครับ คือว่าน่ะ ครับ ขาดอิหยังก็บอกผมเลยนะพี่ ครับผม ครับ เดี๋ยวผมสอนให้ข้าวมันเมื่อกี้ท่านเอาสอน
โอ้ ของ Panasonic อย่างที่ 4K อีกนะฮะ กล้อง ซื้อจักบาทนี่ ซื้อจักบาทกล้องนี่
ซื้ออยู่อัน 7,000 กล้องน่ะ ซื้อมือสอง
ปะโถ มือสอง 7,000 ปะโถ
แม่น
มือหนึ่งสิบ่ 20,000 พุ้นบ่
มือหนึ่งหมื่นกว่าบาทไปแล้ว
บ่
เออ
บ้า มาตรฐานนะวะ ดูนะของมัน นี่เบื้องหลังนะ ในเบื้องหลังแม่น อื้อหือ กินนมแลคตาซิดก่อน
กินนมก่อน ว่าเสียดาย ยามมันเซาฮ้อน ก็เอาออกมาจากกันถังมัน
โอ้ ยามมันเซาฮ้อนติ
เอาแช่ถังไว้ มันเซาแช่ถังน้ำแข็ง น้ำแข็งมันจะละลายหมด
นะครับ
มา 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 นั่ง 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 นั่ง
ครับ ผมก็งงมากครับ มาสู้เลยครับ
เอากินผู้เดียวติ
เอาไปบ่ได้ติ
ไปแค่ครับ เอาประมาณ
ฮะ
ไปเลย เข้าไป
ไปกินกับเหล้ากับมีเฮียน
เออ
กินแล้ว กินมาแต่
ก็ได้ครับ ต้องกินก็ได้พี่
โอ้ เออ เอากล้องนำเพิ่นแหน่เด้ออก พอได้อัน เอ้ย หยังก็เคินหยังก็ พอได้เปิดเบิ่ง โอ้ย มีงัดขึ้นนะ
เจ้าบ่เข้ากล้องเอาตัว
เอ้ย ค่อยเข้าเบิ่งดอก เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวสิเบิ่งดอก
มันจะดี เออ
มักมันบ่นับตำป่านี่
ตำป่า
คือ ฮะ
ก็นั่นอยู่แล้วล่ะ มันก็กินก็กินอยู่
แม่นบ่
ยามอยากก็กินอยู่
เนี่ยกับตำป่ามักอันใดหลายสุด
ก็มักกัน มักกันเนื้องัวพุ้นละ
บ่ เนื้อดิบกินบ่
<laughs>
ดิบกินอยู่
กันกินเป็นก้อยลาบมัน
บ่
แม่น เอาเด้อ บัดนี้สิเข้าช่องแล้ว
เอาแม่ เอาแม่
ก็นั่งกับมานั่งนำกันเด้อ เออ นั่ง
เออ เอามา
อยากนั่งปั๊ม
โอ้ย กินได้ กินได้
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้ก็ต้อนรับ FC เพิ่นครับ เพิ่นก็มาแต่ทางขอนแก่นนี่ครับ มาทางขอนแก่น FC หลายคนอยู่ครับ ตะกี้มาทางขอนแก่นครับ ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่เพิ่นเคยมาเยี่ยมมายาม
FC อยากเห็นตัวแท้
หมู่บ้านนี่ก็มาเด้อ หมู่บ้านนี่มาทางขอนแก่นกัน เขาเจ้าพาไปเที่ยวอัน เบิ่งงานอัน ฉลองอันกุฏิหลวงปู่ศิลาน่ะ หมู่บ้านนี่ เพิ่นพาไป เพิ่นขึ้นรถกระบะ พาไป เพิ่นขี่รถกระบะมานะครับ บ้านมาหาผมอยู่บ้าน
มาหับไปบ่
แม่นนะ มาหับชวนผมไปเที่ยว เบิ่งหลวงปู่ศิลา ไปงานนั่น โอ้ บ้านนี่คนหลาย ไอ้ของ <coughs> เขาเจ้าแจกของบูชาหลายขนาดเลย
ได้บ่
บ่ได้ ผมบ่มีเงินไปเอาบูชา
เอาแจก เอา โอ้ เพิ่นให้บูชา บ่ได้แจก
เพิ่นอันนั้น เพิ่นให้บูชา แจกฟรี